ห้า หุ้นปังราคาขึ้นรัวๆในปี สองพันยี่สิบห้า ฉบับตลาดอเมริกา มีอะไรบ้างเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังครับ ตัวแรกครับ Palantir หุ้นสายลับที่เป็นสมองกลให้กับกองทัพอเมริกา ปีนี้ปังสุดๆครับ เพราะหุ้นตัวนี้ปีนี้ได้เข้าดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย แถม เอ ไอ ยังเป็นตัวทำเงินเข้าบริษัทอีกด้วยครับ ใครถือไว้ตั้งแต่ต้นปีพอร์ตเขียวแน่นอนครับ ต่อมาครับ Micron เป็นตัวตึงเรื่องชิปหน่วยความจำ เพราะว่าปีนี้ครับ เอ ไอ มันฉลาดขึ้น เลยต้องการความจำที่เยอะขึ้น ราคาหุ้นเลยวิ่งพุ่งไปเกือบ สอง เด้งไมครอนไปแล้วครับ อีกตัวที่ขาดไม่ได้ก็คือ Seagate บริษัทฮาร์ดดิสก์ที่เราคุ้นเคยกันเนี่ยแหละครับ แต่ว่ารอบเนี่ยครับเขาไม่ได้ขายให้เราไปใช้ตามบ้าน เขาขายให้กับคลาวด์ยักษ์ใหญ่เอาไปเก็บข้อมูล เอ ไอ ยิ่งต้องการเก็บข้อมูลมากขึ้นเท่าไหร่ เงินก็ยิ่งไหลเข้า Seagate เท่านั้นครับ หุ้นตัวนี้ year to date พุ่งไป สองร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์เลยครับ ตัวต่อมาครับเซอร์ไพรส์มาก Robinhood ไม่ใช่แอปส่งอาหารในบ้านเรานะครับ แต่คือแอปเทรดขวัญใจรายย่อยในอเมริกา กลับมาผงาดอีกครั้งครับในปี สองพันยี่สิบห้า เพราะกระแสคริปโตเริ่มกลับมา และการเทรดหุ้นรายตัวเนี่ยดุเดือดสุดๆ ยิ่งคนเทรดเยอะโรบินฮูดก็ยิ่งรวยครับ และปีนี้ครับที่มาแรงสุดๆ เป็นอันดับหนึ่งเลย คือ Western Digital บริษัทผลิตฮาร์ดดิสก์รุ่นเก่า จากหุ้นที่หลายคนครับมองว่าน่าเบื่อ แต่ปีนี้ได้กลับมากลายเป็นพระเอกเพราะนวัตกรรมการเก็บข้อมูล เอ ไอ ที่ไม่มีใครสู้ได้ ใครจะเชื่อครับว่าหุ้นเทคโนโลยีรุ่นเก่า จะทำกำไรไปได้ถึง สองจุดหก เท่าในเวลาไม่ถึงปี เนี่ยแหละครับ ห้า ตัวที่มาแรงสุดๆ ในปีนี้ แต่ว่าเดี๋ยวผมแถมให้อีกตัวครับ คือ Warner Brothers Discovery หรือว่าหุ้น Warner ที่โดน Netflix ซื้อไปเนี่ยแหละครับ แต่ว่าราคาไม่ได้ขึ้นมาเพราะว่า Netflix ซื้อไปนะครับ ราคาได้ขึ้นมาก่อนหน้านี้แล้ว เพราะการจัดการภายในองค์กรและตัดงบที่ไม่จำเป็นทิ้ง รวมถึงปีนี้ยังมีภาพยนตร์และซีรีส์ทำเงินมากมายเข้าฉาย ถ้าใครอยากฟังแบบละเอียด ผมมีทำคลิปสั้นสรุปไว้ก่อนหน้านี้ลองย้อนไปฟังดูได้นะครับ เนี่ยแหละครับห้าบวกหนึ่งหุ้นปังปี สองพันยี่สิบห้า ฉบับตลาดอเมริกา มีใครถือตัวไหนไว้กันบ้างครับ แล้วคุณคิดว่า ห้า ตัวเนี้ยในปี สองพันยี่สิบหก จะยังดีอยู่หรือเปล่า ลองคอมเมนต์วิเคราะห์พูดคุยกันได้นะครับ